ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไว้ในชื่อเรื่องของว่า
ครับ
อย่าหาว่าแก๊ปเสือก
อืม แก๊ปเสือกครับผม
EP 1นะฮะ
ครับ
มีเรื่องกับเพื่อนบ้าน
ครับ
นะฮะ
อ่า
มาที่เอกนะฮะว่า ขอให้ลองเล่าเรื่องอีกครั้งหนึ่งหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆหรือทุกคนฟังกันแล้วก็ได้มีคำแนะนำนะครับ
อืม เริ่มต้นมันมาจากอย่างนี้ครับอาทิตย์นี้หลายทุกๆคนคงรู้ว่าช่วงนี้ผมทำบ้านนะครับที่ใครที่ติดตามหน้า Facebook ผมก็จะเห็นว่าผมทำบ้านอยู่ เสร็จแล้ว อาทิตย์นี้ผมก็เลยอยู่บ้านเพื่อที่จะจบงานบ้านแล้วเพราะมันใกล้แล้วมันก็จะเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เลยต้องอยู่บ้านเองนะครับประมาณบ่ายโมง มียาม มาไล่รถ ช่างที่จอดรอบบ้านผม ผมอธิบายคร่าวๆก่อนว่าตัวบ้านผมเนี่ยสมมติว่านี่คือตัวบ้านผมอยู่ตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ รอบบ้านผมเนี่ยก็คือหน้าบ้านผมมีถนนในซอยนะครับบ้านผมอยู่หัวมุมซอยเลยแล้วก็มีถนนอยู่รอบข้าง บ้านที่ตรงข้ามกับผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็มาจอดนี้ได้แต่วันนั้นมีงานมา3งาน ฉะนั้นก็เลยเกิดการจอดรถที่1 2 3รอบเขต รั้วบ้านผมเองนะครับ สักประมาณบ่ายโมงมียาม จากโครงการมาไล่รถช่างที่ทำงานอยู่นะครับนี่ดูภาพประกอบนะครับ ถ้าทุกคนเห็นภาพประกอบอยู่จะเห็นอยู่อันนี้รถที่จอดอยู่คือรถตัวอย่าง ของลูกน้องผม พอดีเช้านั้นมาหาผมที่บ้านพอดีผมก็เลยให้ไปจอดตรงนั้นแล้วผมก็เลยไปถ่ายรูปดูบ้านที่มีปัญหาคือบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับที่จอดรถตอนนี้ ในรูป โดยที่เขาให้ยามมาไล่ตอนประมาณบ่ายโมง เขาบอกว่าเขาออกจากบ้านไม่ได้
อืม
นี่คือเหตุผลนะเหตุผล
อืม อ่า
ซึ่งผมตอนนั้นผมงงมากเพราะผมไม่มีความคิดไม่มีสติเลยว่าจะไปจอดรถขวางเขาเพราะเราก็จะเอางานเราที่เราทำบ้านอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นหลักนะครับเขามีรถอยู่2คันนะครับ
ครับ
step เขาคือคันหนึ่งเขาจะเอารถเข้าในรั้วบ้านเขาเอาหัวเข้าอีกคันหนึ่งจะเอาหัวออกในลักษณะแบบนี้ กลับด้านกัน เพื่อที่เวลาวันดีคืนดีอยากจะเอารถคันหัวเอาหันหน้าออกก็จะเอาออกได้เลยอีกคันหนึ่งถอยออกก็จะต้องถอย
อืม
หน้าปากซอยนะ หน้าปากซอยบ้านกูเป็นอย่างเงี้ย ขออนุญาตนะไหนๆก็ไหนๆแล้วหน้าปากซอยบ้านกูเป็นอย่างงี้เสร็จปุ๊บเวลารถเป็นคันหนึ่งอ่ะที่จะต้องถอยออกมามันจะต้องถอยออกมาเป็นตัว
ครับ
S แล้วมาอยู่มาเลี้ยวมันมาถอยเข้าซอยกูเพื่อที่จะหันหัวออกไป อยากจะถามอย่างทนายเชษฐ์นะครับ โดยหลักการ แบบนี้ถือว่า กีดขวางเส้นทางการออกจากบ้านเขาหรือไม่
เอาโดยหลักก่อนคือ กฎข้อบังคับนิติบุคคลอาคารชุดอะไรก็ว่านไปเองนิติของหมู่บ้านเนี่ยจะมีข้อบังคับเกี่ยวกับห้ามจอดหรือมีสถานที่ให้กับเกสเข้าไปแล้วแม่งต้องไปจอดตรงไหนหรือผู้รับเหมาเข้าไปต้องไปจอดตรงไหนอันนั้นก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าไอ้
อืมอืมอืม
ฮะ
กรณีอย่างเงี้ยโอเคมันต้องมาจอดหน้าบ้านมึงอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันต้องขนของขนช่างอะไรเข้ามาแต่ว่าปัญหา
อืม ใช่
อืม
คืออย่างนี้เอาโดยหลักก่อน
อืม
ไอ้ตรงที่จอดเนี่ยมันเป็นถนน
อืม
อืม
คือจริงๆแล้วมันก็ถ้าเอาแบบทฤษฎีเนี่ย ถนนมันก็คือที่สำหรับสัญจรมันไม่ใช่ที่สำหรับจอดรถ
อืม อืม
นะ
อืม
คือเพราะฉะนั้นโดยสภาพมันจอดไม่ได้อยู่ละ ยิ่งแบบจอดเลยจอดยาวเลยเนี่ยมันจอดไม่ได้ถ้าเอาโดยหลักนะครับอัน
อืม
อืม
นี้พูดโดยหลักนะ แต่ว่าถ้าจอดกันแบบพอสมควรเพื่อความสะดวกในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามึงไปจอดในที่ที่แบบจัดไว้ซึ่งอยู่ระยะไกลไม่สะดวกในการขนอุปกรณ์มันก็ใช้เวลาในการทำงานนานขึ้นไม่สะดวก
อืม
ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นจอดตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่จำเป็น
อืม อืม
สำหรับความรู้สึกของผมแล้วเนี่ยผมเห็นภาพนี้นะ
อืม
ความรู้สึกผมเนี่ยก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ ขี้หมูลาขี้หมาแห้งมากๆคือหนึ่งเราไม่ได้จอดรถบนบ่ายายมันอ่ะเราจะไปสนใจอะไรมัน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถนนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมว่ามันกว้างพอที่จะกลับรถได้ด้วยซ้ำไปในขณะที่มีรถคันนี้จอดอยู่ บอกเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตามประสบการณ์ผมนะ
เออ
อ่ะ
ครับ
บ้านผมเนี่ยที่ซอยจรัญสนิทวงศ์71เนี่ยนะ ถนนหน้า
อืม
อืม
บ้านเนี่ยนะจะบอกว่า กว้างเพียงแค่4
แคบมาก
เมตรครึ่งไม่เกินนี้นะ แล้วประตูบ้านผมเนี่ยฝั่งตรงข้ามประตูเลยจะมีรถ
อืม
อืม
จอด2 คันนะ
อืม
ขวางอยู่ทั้งปีทั้งชาติ
อืม อื
เป็นรถของอีตาลุงอ่วมฝั่งตรงข้ามบ้านซึ่งเอารถมาจอดทิ้งเพื่อจะถอดประกอบเพื่อเอาไป
ม อืม
ชั่งกิโลขาย นะ
อืม
ถ้าถามว่าอย่างเงี้ย แล้วคุณถอยออกคุณเดินหน้าเข้าไม่ได้ผมว่าถ้ามึงไปอยู่บ้านกูว่ามึงต้องผูกคอตายหน้าบ้านวันละ3 ครั้งอ่ะ ถึงบอกไงว่ามันนอนเซนส์มากๆ ถ้าเกิดจะถามว่าไปดูซอยนะเอาเงี้ยไม่ต้องซอยบ้านผมนะจรัญสนิทวงศ์มีซอยอื่นไปดูแถวซอยประมาณ11หรือซอย
เออ อืมอืม อืม ครับ
9เรียกว่า
ครับ
ถ้ายิ่งกว่าปราบเซียนมึงต้องไปแถวนั้น
อืม
เพราะว่าซอยมันจะกว้างแค่ประมาณ3 เมตรไม่เกินแล้วรถต้องมีเข้าสวนเข้าออกกันแล้วต้องมีการหลบปากซอยหน้าบ้านใครบ้านบ้านหนึ่งเพื่อจะเข้าจะออก
อืม อืม
อย่างนั้นคนพวกนั้นไม่ฆ่าตัวตายกันหมดเหรอหรือคนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่ฆ่าตัวตายกันหมดเหรอ
อืม
ไก่แค่ปัญหาไก่แค่มาจอดรถขวางแต่พญานาคบ้านมึง
อืมอืมอืม
ก็คือสรุปเฮี
คือ อืม
ยโกกบกำลังจะบอกว่าคือมันเป็นเรื่องของกู กูจะจอดเรื่องของกู
จอดได้
ถูก ถูกก็มันเป็น
ประมาณนั้นใช่ไหมคือเรื่องของ
อืม
เพราะว่า
ถนนหมู่บ้าน
มันยังสัญจรได้อยู่มันยังไปได้อยู่
อืม
มันสัญจรได้มันสัญจรได้
อืม
มันเป็นถนนในหมู่บ้าน ที่
อ่า
ที่ไม่ใช่ของมึงไม่ใช่ของกู
อืม
เป็นของส่วน
อืม
อืม
รวม แล้วจะ
อืมอืม
อ่าฮะ
ให้ตำรวจมาลากตำรวจก็เข้ามาไม่ได้ที่จะมาลากรถคันนี้ออก
อืม อืม
อืม
อืมอืม
ใครจะมาลาก
อ่ะโอเค
ใช่
กูบอกกูไม่ไปอ่ะกูจะทำงาน
อืม
โอเคโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะยาวเกินไปเดี๋ยวกลับมาหาเจ้าของโครงการหน่อย
อืม
เมื่อกี้ทางบ้านบอกแล้วว่าบ้านกูถนนพอถนนใหญ่
อ่า
มึงเลี้ยวได้มึงกลับรถได้ นะในนามของลูกบ้านเจ้าของโครงการว่าไงครับ
ครับก็เมื่อกี้ที่ถามเอกไปเนาะเกี่ยวกับเรื่องยามเนาะว่าเขามาไล่ด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะเข้าใจก่อนว่าประเด็นแรกเลยก็คือว่า
ครับ ครับ
ตัวบ้านเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยเขาก็ถ้าอยู่ในพื้นที่เนาะส่วนใหญ่ในกฎหมายเนี่ยในเรื่องของที่ผมดูเรื่องบริเวณเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือว่าเอกอยู่จอดอยู่ในบริเวณบ้านของเอกเองเนาะก็จะเป็นเพราะว่าบ้านเอกอาจจะมีอาณาเขตค่อนข้างกว้างก็คือด้านบริเวณด้านหน้าเนี่ยไปถึงด้านข้างแล้วเป็นบ้านหัวมุม
อืม
ซึ่ง
อืม
ในรูปแบบของการที่แบบเรามีบ้านลักษณะแบบเนี้ยถ้าพื้นที่บ้านของเราเนี่ยเราก็มีโอกาสที่เราก็มีสิทธิ์นะครับก็คือที่จะสามารถจอดรถในอาณาเขตที่อยู่บริเวณติดกับบ้านเราอะได้นะฮะดังนั้นเนี่ย
อืม
จุดหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนี่ยตรงส่วนเนี้ย ผมดูแล้วเนี่ย เอกกับผมว่าเอกก็ไม่ผิดนะครับ แต่
อืม
อย่างนี้ผมเรียนนิดนึงว่าจริงๆเนี่ย
เอกผิด
ถ้าอยากให้ เอกแบบ เอกคิดว่าเอกตรงบริเวณหน้าบ้านเขาเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่ว่าบ้านเขาไม่ว่าจะหัน ที่จอดรถที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะหันตูดมาหรือว่าหันหน้าออกเนี่ยเอกว่าเขาสามารถที่จะพอที่จะออกได้ไหม
อืม
หรือว่าแบบเรา
ตาม
ออกได้ออกได้อันนี้
ตามวิสัยทัศน์ ตามวิสัยทัศน์ยังไงก็ออกได้สันติยังไงก็
คือออกได้
ออกได้ใช่ไหมอย่างนั้นลักษณะแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยบางทีเราอาจจะให้ยามเนี่ยสานความเข้าใจกับข้างบ้านเราได้ไหมว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของการที่เราจอดรถบริเวณในอาณาเขตบ้านเราเนี่ยกับบริเวณที่คุณเนี่ยจะต้องปรับตัวในเรื่องของการที่จะต้องเข้าต้องออกเนี่ยบางทีอาจจะต้องเข้าทำความเข้าใจกันนิดนึงว่า
ออกได้ ใช่ อืม อืม อืม
บริเวณเนี้ยถ้าคุณจอดได้คุณก็ควรจะจอดลักษณะที่คุณก็เข้าได้ไม่ใช่ให้เรามาเลื่อนรถอยู่ตลอดแบบเนี้ยแล้วเขาผมว่ามันจะมีคนกลางอย่างเช่นฝ่ายของนิติบุคคลหรือยามเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์ใจระหว่างเราระหว่างตัวเขาเองกับเอกได้ไหมใช่ไหมเพราะว่าใน
อืม
คืออย่างนี้สันติคือเท่าที่ฟังมา
ส่วนหนึ่งอ่ะ
สันติครับโทษทีเท่าที่ฟังมาตอนนี้คือแบบว่า เหมือนกับว่าเขาไม่คุยเอง เขาเนี่ยไม่ยอมคุยกับเอกเอง
อืม
เขาจะต้องคุย
อ๋อ
ถูก
ผ่าน
เขาจะต้องผ่านคุยผ่านยามใช่ไหมคราวนี้ความเข้าใจ
รปภตลอด ใช่
ใช่
ของตีเองถ้าเกิดมองสองมุมนะกรณีแรกก็อาจจะคิดเหมือนเอกเนาะก็คือว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่จริงใจพอที่จะมาคุยกับเราวะเออ
อืมอืม
เราก็อาจจะคิดมุมนี้เนาะแต่ถ้ามุมที่สองมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเขาเองเนี่ยก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าถ้าตัวเขาเองเนี่ยมาเคลียร์กับเอกเนี่ยเอ๊ะกูจะไปก่อการเรื่องเขาไหมวะเกรงใจเอกเขาว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องผ่านคนกลางก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต้องแบบ
อืมอืม
ให้แบบเป็นมารยาทเป็นความสังความเข้าใจเพราะว่าเขาเองก็คือจะปะทะกับเอกที่ต้องอยู่ในฝั่งตรงข้ามบ้านเขาแบบเนี้ยบางทีเขาอาจจะคิดเยอะกว่าเอก
อืม อ๋อ
อีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนให้เกียรติกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม มันมีอย่างนี้ มันเลยจุดที่เราต้องคุยอ่ะเพราะว่า เพิ่งมารู้ตัวเหมือนกันว่าตั้งแต่ทำงานมา3-4 เดือนเนี่ยมันมาไล่รถตลอดบางทีบางวันวันละ 3 รอบ5
อ๋อ
รอบ ผมเอาไปคิดนะสันติตอนนี้สิ่งที่ผมทำตอบกลับไปคือยังไง ผมอ่ะใช้วิธีในเมื่อเขาสื่อสารมาในช่องทางยาม ผมก็ตัดสินใจสื่อสารกลับในช่องทางยามเช่นกัน เข้าใจป่ะ
สงสารรปภเรียกยามเลยสงสารรปภเขาอะไม่ใช่หน้าที่เขาเลย
คือ คุณพี่รปภ คืออย่างนี้พี่
อืม
<coughs> ผมอ่ะผมสอนยามไปอย่างนี้เรียกยามก่อนเรียกผู้จัดการมาผมจัดการไปแล้วเบื้องต้นนะ บอกเขาว่าเอ้ย
ไปสอนเขาด้วย
เขาไม่ควรจะมาไล่รถผมตลอดเวลาที่ผ่านมานะแต่ผมไม่ว่าแล้วกันผมเพิ่งรู้วันนี้ผมมาช่วยแก้ปัญหาแล้วกันเอาเป็นว่าทำความเข้าใจก่อนนะว่ารถพี่ไม่ได้ขวางเขาเห็นด้วยใช่ไหม ทั้งยามทั้งผู้จัดการบอกเห็นด้วย แน่นอนไม่ได้ขวางครับพี่ถ้าสมมติในเมื่อวิสัยทัศน์คุณก็เห็นด้วยกับผมว่ามันออกจากบ้านได้ไม่ได้ขวางอะไร สิ่งที่ผมขอให้ความแนะนำหน่อยก็คือ ถ้าเขาโทรมาอีก ก็ทำมันมาดูนั่นแหละแล้วก็กลับไปไม่ต้องมาบอกผมด้วยแล้วก็กลับไปแล้วก็โทรอีกซ้ำอีกว่าทำไมไม่เลื่อนสักที ยามตอบไปเลยว่ารถพี่ออกจากบ้านได้ และถ้ามันบอกยังไม่ยอมจะให้ขยับเพราะมันออกไม่ได้ยังไงมันขับรถไม่เก่ง ก็บอกมันไปว่าพี่จะออกจากบ้านกี่โมง แล้วยามอ่ะก็ช่วยรบกวนยามกูอ่ะ ช่วยมาโบกรถให้มันที อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ยามกับผู้จัดการอ่ะแม่งแบบ เออว่ะทำไมกูไม่ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ววะ เข้าใจฟีลว่าแบบแม่งเหมือนแม่งฟินนะแม่งจี๊สเลยจี๊สเออว่ะเออทำไมเราไม่ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเออจริงด้วยเออทำอย่างนี้จบ
แต่ไอ้เรื่องหลักการอันนี้พูดให้หลักการก่อนคือยังไงอ่ะถนนมันก็จอดไม่ได้เอาหลักการนี้ก่อน
เออ ครับ อืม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 
แต่เพียงแต่ว่า ไอเหตุการณ์ของไอ้เอกน่ะมันถามว่ามันเป็นเรื่องที่จอดประจำทำประจำไหมมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องแบบเฉพาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
มันเป็นเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะกรณี
เออ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำเป็นประจำอ่ะ
ครับ
และอีกอย่างดูจากสภาพแล้วถามว่ามันถึงกับไปจอดหน้าบ้านเขาไหมมันไม่ใช่
ครับ
มันก็คือจอดอยู่ในอาณาเขตคืออย่างนี้ต้องเข้าใจคำว่าจอดในบริเวณอาณาเขตของเราไม่ได้ไปทำให้เขาเดือดร้อนรำคาญน่ะอันเนี้ยพูดถูก
อืม อืม
แต่หมายความว่าอยู่อาณาเขตเราก็จริงถ้ามันอยู่บนถนนมันก็จอดไม่ได้
โอเค
เอาโดยหลักก่อน
โอเค
เอออันนี้เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นแบบไอ้ที่แบบว่าเฮ้ยกูจอดหน้าบ้านกูมีปัญหาเหรอมันไม่ได้ไงหน้าบ้านมึงมึงก็จอดไม่ได้เพราะมันคือถนน
เข้าใจเข้าใจ ครับ
อันนี้เข้าใจนะไม่ว่าจะเป็นถนนข้างในหมู่บ้านหรือนอกหมู่บ้านมึงก็จอดไม่ได้ แต่อันนั้นคือหมายถึงว่าต้องจอดประจำ
อืม อืมอืมคือถ้าพูดง่ายๆว่ากูเอารถกูอะมาจอดข้างนอกอะทุกคืนเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูก
เออ แต่ เออแบบเสมือนเป็นสถานที่จอดรถมึงเลยแบบส่วนตัวเลยเนี่ยแต่มันอยู่บนทางเขาเรียกทางสัญจรเนี่ยมันจอดไม่ได้
เออ เออ
ผิดกฎหมายด้วย
เออเออ อ๋อ
เออแต่
แม้จะเป็น
โอเค
คราวเนี้ย
หน้าบ้านก็ตามใช่ไหมแม้จะเป็นหน้าบ้านเราก็ตามรั้วบ้านเราก็ตาม
โอเค
ต่อให้มันเป็นพื้นที่หน้าบ้านเราก็ตามนะคืออย่างนี้ concept ของกฎหมายเนี่ยมันเหมือนกับว่ามึงจอดรถในบริเวณที่เป็นรั้วรอบขอบชิดของตัวเองอ่ะได้
อ่าฮะ
อืม
เออแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่บนถนนนั้นโอหมู่บ้านนั้นถนนกว้างมากเลยสวนกันไปสวนกันมาแบบมึงสามารถสวนกันได้สามคันเลยอะไรเงี้ย มึงก็ไม่มีสิทธิ์จะไปจอดรถ
อืม อืม
อืม
เอาตามหลักนี้ก่อนแต่เพียงแต่ว่าเออพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการแบบอารลุ่มอล่วยกันเพื่อนบ้านกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆอ่ะผมก็คิดว่าเอกก็คงลองหมดแล้วเนาะแล้วก็การที่ยามมาก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับรู้สึกมันไม่ make sense อ่ะมันไม่คุยเองอะไรเงี้ยเอาโดยสรุปแล้วคือว่าอย่างแรกนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเอกอ่ะก็ไม่ผิด เอาเรื่องนี้ก่อนก็คือว่าคือในจอดในพื้นที่ของเราจริงๆอ่ะมันก็เป็นแต่อีกจุดหนึ่งก็คือว่า
อืม
ทางเข้าออกเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งก็คือเป็นหน้าบ้านเขาเนาะเมื่อเราลองรถแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยมันเข้าออกได้ มันพร้อมที่จะเข้าด้านนึงออกด้านนึงสองคันเนี้ยจอดได้โดยที่รถเอกไม่ขวางเลย
ครับ อืม
มันก็คือจุดที่เรารู้สึกว่ามันลงตัวก็ไม่ต้องไปนอยครับก็รู้สึกว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วอะ เรื่องอื่นที่มันมาทำให้เราอิกนอเนี่ยมันก็อาจจะต้องปล่อยผ่านอะแล้วก็ลองเรียกในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นกรรมการนิติบุคคลยามอะไรเงี้ยทำความเข้าใจกันอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้า
อืมอืม
มากไปกว่านั้นเนี่ยเราก็อาจจะถึงจุดที่แบบเราแบบ เอกบอกอยู่แล้วเอกไม่สนใจใช่ไหมครับเอกก็ลองดูว่าไอเหตุการณ์ที่เราไม่สนใจแบบเนี้ยเราสามารถทำในสิ่งที่มันแบบเฮ้ยถูกต้องแล้วนะเพราะว่าเราอยู่ในสิทธิ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยก็ทำสบายใจขึ้นผมว่ามันก็น่าจะปรับตัวกันได้ในเมื่อแบบทั้งเขาทั้งเอกก็ไม่ต้องการที่จะคุยกันเพราะว่าบางครั้งมันคุยกันแล้วเดี๋ยวมันเกิดเรื่องกันมากกว่านี้ก็เป็นแบบก็น่าจะ
อืมอืม อืม
ครับ
ดีครับผม
ครับก็ดังนั้นถ้าสันติสุดท้ายสรุปแนะนำเอกยังไงดีในฐานะเจ้าของโครงการให้เอกทำแบบนี้เลย จบ
คือ ใช่เพราะว่าอยู่ที่ตอนนี้มันอยู่ที่ความสบายใจของเอกแล้วครับว่าเอกสบายใจที่รู้สึกว่าแบบมันการเข้าออกรถมันดีทั้งสองข้างแล้วเอกก็ไม่จำเป็นต้องไปเลื่อน
ยังไง
แล้วมันก็เอกมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเอกอยู่แล้วก็ผมว่าก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรอะครับก็แก้ไขในจุดที่แบบเราสบายใจ
นะครับก็วันนี้คิดว่าผมเชื่อว่านะคือมันเป็นปัญหาโลกแตกนะถึงบอกว่าปัญหาโลกแตกเนี่ยมันเลยจะต้องมานั่งคุยกันแบบนี้ว่าเฮ้ยมันจะแก้ไขปัญหายังไงดีจากคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิ
อืม
แล้วก็มีประสบการณ์นะครับก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทั้ง3คนนะครับขอบคุณมากครับที่วันนี้มาให้คำปรึกษา
ขอบคุณครับพี่ๆครับ
ก็ตามนี้นะครับก็ฝากทางเพื่อนๆนะครับที่กำลังดูนะครับช่วยเขียนมาให้กำลังใจว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับอันนี้คือบอกตรงๆอันนี้คือ point นะ point หลักเลยนะคือกูอยากรู้จริงๆว่า คนส่วนใหญ่ที่เขาได้ฟังเรื่องนี้ ต่อให้มันจะถูก หรือจะไปรุนแรงกับทางพี่กบก็ตามนะว่าจะไปทางไหนนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมากนะครับทั้งพี่กบนะครับแล้วก็นายเชษฐ์นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ